แนวทางการปฏิบัติสำหรับนักท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวโดยชุมชน การท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นการท่องเที่ยวที่สร้างการพบเจอกันระหว่างผู้ดำเนินกิจกรรมท่องเที่ยวในชุมชนที่มีหน้าที่นำให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาวิถีชีวิต สิ่งแวดล้อม สังคม และวัฒนธรรมของชุมชน โดยชุมชนมีบทบาทเป็นเจ้าของในการจัดการดูแลเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่ผู้มาเยือน นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องยึดหลักปฏิบัติสำหรับการท่องเที่ยวในชุมชนเพื่อประโยชน์ร่วมกันของนักท่องเที่ยวและชุมชนตามแหล่งการท่องเที่ยวโดยชุมชนดังนี้ ด้วยสถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวจะต้องรักษาระยะห่างตามมาตรการการป้องกันโรคติดต่อ นักท่องเที่ยวจะต้องใส่หน้ากากอนามัยในการประกอบกิจกรรมชุมชนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทุกครั้ง นักท่องเที่ยวจะต้องแจ้งว่ามีโรคประจำตัวทุกครั้งก่อนมีการทำกิจกรรม เช่น อาการหอบหืด การแพ้แมลง หรือสัตว์มีพิษ สารเคมี ในการประกอบกิจกรรมจะต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุต่อตัวเองและผู้อื่น เช่น ของมีคม การใช้ความร้อน สารเคมีอันตราย แมลงและสัตว์มีพิษ ไม่ควรหยิบฉวยหรือขโมยสิ่งของตามแหล่งท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะต้องระมัดระวังทรัพย์สินของตนเอง และไม่ปล่อยให้คลาดสายตา รักษาความสะอาดภายในพื้นที่ชุมชนและสิ่งแวดล้อม เมื่อใช้ห้องน้ำสาธารณะจะต้องรักษาความสะอาดทุกครั้งที่ใช้บริการ ไม่ควรใช้เสียงดังรบกวนต่อสถานที่และภายในชุมชน มาร่วมช่วยกันอนุรักษ์และดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวโดยชุมชนกันนะคะ